確実に消しとかにゃいけんの。
ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกคนนะครับผมคุณกำลังอยู่กับ Channel Artornative และนี่คือเกม onepiece bountyrush นะครับก็ฝากกดไลค์และก็กดแชร์และก็กดติดตามด้วยนะครับผมกับคลิปพี่นะครับผมจะได้ ลงคลิปบ่อยๆเลยทีเดียวมีกำลังใจนะครับผมนะก็วันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับกับ ID ใหม่ไม่ใช่นะครับผมเป็น ID เก่าแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเป็น NP จอมพลแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้น้องบูดได้อำลาวงการแล้วนะครับผมนะเรียกได้ว่าพอเปลี่ยนชื่อเนี่ยไปไหนคนก็ยังจำได้นะครับผมว่าเราคือบูดนะครับผมแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น NP จอมพลแล้วนะครับเป็นชื่อภาษาไทยอ่านง่ายเข้าใจง่ายนะครับประจานง่ายๆเลยแหละนะครับผมน้องๆฝากกด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่มาเล่น EX ตัวละครเก่านะครับผมที่หลายคนอาจจะอยากตั้งคำถามว่ามันยังเล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปดู stat กับ EX ตัวนี้กันเลยนะครับ นี่ก็คือ BIGMOM นั่นเองนะครับผมเป็น EX ตัวใหม่ไอ้ ตัวเก่านะครับผมก็ ตัวนี้นะครับผมมีคนตั้งคำถามว่ายังเล่นได้ไหมนะครับผมเอาตรงนะผมไปเล่นมาเล่นโคตรยากเลยนะครับผมในยุคนี้เพราะว่ายุคนี้มันมีโรเจอร์โอเด้งมันมีตัวที่ คือ BIGMOM เนี่ยมันไม่มีการตายมันมีลด damage จาก defender นะครับผมแต่ว่ามัน ผมจะพูดยังไงดีอะ <laughs> มันเล่นยากนะครับผมแต่มันเร็วนะมันยึดธงเร็วมากนะมันโกงนะคุณสมบัติการยึดธงของเขาค่อนข้างโกงนะครับผมแล้วก็ไฟฟ้าช็อตเนี่ย มันไม่ 100% นะครับเมื่อก่อนผมว่ามัน 100% หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะหรือมันไม่ร้อยก็ไม่รู้นะแต่เมื่อก่อนมันติดบ่อยไงเอาแชงไปตีก็ติดเอา หนวดดำไปช็อตไอ้หนวดดำไปดูดก็ติดนะครับผมไอ้ตัวเนี้ยมันคือมาแก้แชงกับหนวดดำได้เลยนะครับในยุคนั้นนะครับรู้สึกจะเป็นยุค 1.5 ปีป่ะผมไม่แน่ใจนะครับผมก็เก่งนะครับผมแต่ยุคนี้ไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็เล่นยากมากก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นน้องได้ดูนะครับสำหรับตัวละคร EX ตัวเก่าตัวนี้นะครับแล้วก็เหรียญก็เป็นเหรียญเล่นยึดธงนั่นเองครับ สำหรับปาร์ตี้158นะครับผมแต่เห็นปาร์ตี้ผม158มันดูเยอะนะครับแต่มันไม่ได้หนาเลยนะครับสำหรับ BIGMOM นะครับแล้วก็มี5แถมมีสายโลกใหม่นะครับผมนะตอนแรกจะเล่นโซนแกนไลน์แต่คิดว่ามันก็ไม่ได้ถึกขึ้นนะครับผมมันเจอโรเจอร์ชาร์จก็ลงไปตุยนะครับผมนะเล่น BIGMOM ควรมี skill 1แล้วค่อยบวกนะครับผมเพราะว่ามันจะช็อตแล้วมันตอนจังหวะช็อตเนี่ยบางทีจังหวะมันไม่โดน damage นะครับแล้วก็เน้นยึดธงดีกว่านะครับผมไม่ต้องเน้นเข้าไปบวกให้เพื่อนบวกแล้วเราก็เติมนะครับน้องครับผมพี่ไปทำการอัดคลิปไปแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยพี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่าBIGMOM เนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่จะยืนทั้งเกมได้นะครับผมดังนั้นผมขออนุญาตเล่นคู่กับโดฟาแล้วกันนะครับผมนะก็เอาไว้แบกเพื่อนแล้วกันนะครับผมหรือเพื่อนแบกด้วยนะครับผมนะก็ถ้าตาไหนเล่นไม่ดีก็ขออภัยด้วยเพราะว่าตัวละครนี้ผมพูดตรงนะเล่นยากมากนะครับผมก็เอาเป็นว่าดูคลิปเพื่อความบันเทิงความสนุกแล้วกันนะ
孤独のその隣に必ず友が無口な。
มาแล้วครับผมจากรถปลาครับ BIGMOM มาแล้วจ้า มาแล้วครับผมเป็น EX ที่แบบว่าหลายคนแบบ <laughs> แต่ผมยึดนี่ก่อนแล้วกันนะโอเค แวบ โอ้โหโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว ยังไงเนี่ย เฮ้ย ช็อตไป เฮ้ยแข็งแข็งมันแข็งหรืออะไรวะ นั่นไง โอ้ไม่โดนครับ ไม่โดนไอ้ช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยเร็วกันไม่ไหวกันไม่ไหวอะ อะไรล่ะ อะไร ก็ไปยึดตรงนู้นก่อนใจเย็น เอ้ยโอ้โหแข็ง แข็งว่าแข็งว่าไปตรงนี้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 ไปก่อนว่าตรงนี้ นั่นแหละมันไม่มีใครโดนแล้วผมเรายึดเร็วอะ ยึดเร็วยึดเร็วอยู่ยึดเร็วอยู่โอเค เร็วสิเร็วสิ BIGMOM นั่นไงเรียบร้อยครับผม โอเคเรามี skill ไว้ก่อนนะครับสำหรับ BIGMOM นะมี skill ไว้ก่อน โหมีโดฟาด้วย ดี เด้งไปเจ้าหลบ โอเคครับถอยมาก่อนนะ โอเคอุนติน่าจะโหดอยู่ครับแต่ BIGMOM น่าจะรับมือไอ เขาเรียกว่าจะไปบุกแฟรงกี้น่าจะลำบากอยู่ แป๊ก สวย เดี๋ยวไปตรงนู้นเลยดีกว่านะครับ โอเคอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป อย่าเข้าไปเพื่อนอย่าเข้าไปเพื่อน หลบ เอาดิ เอาผมโดนแข็งอีกแล้วพี่ ตายปะเนี่ยโอ้โหตายเลยครับผม โดนแข็งสองรอบบ้าปะเนี่ย ฮะ เดี๋ยว
พลเรือนอึดอัดหรือเปล่าพลเรือนอึดอัดไหม
เน็ตเป็นไรเฮ้ยโอ้โอ้ โรเจอร์โอเด้งเพียบเลยนะครับผมตอนนี้นะถ้าเล่นอาคาบอกเลยสนุก แต่ว่าโอ้โหไอ้นั่นมันไวนะครับผมมันไว โอ้ โอเคครับผมโอ้โหอยู่กับสกายด้วยนะครับผม <laughs> แล้วผมก็เล่น BIGMOM ด้วย ประเด็นเลย แย่แล้ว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 โอ้ มาดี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  นั่นไง กระเด็นไปครับ หลบได้อีก โอ้ยเกือบได้ธง โอ้ BIGMOM สู้ยากเหมือนกันวะ โอ้ยอะไรครับเนี่ย ดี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 ขอ นั่นแหละลูฟี่ทำได้ดีไปเยี่ยงเรียบร้อยครับผม ผมติดวิ่งช้าแป๊บนึงนะผมติดวิ่งช้าอยู่ แตกไปดิ <laughs> ติดวิ่งช้าอยู่ใจเย็นนะ เดี๋ยวขอเติมเกจก่อนเติมเกจก่อนชุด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  เลลี่มาว่ะเลลี่มา เลลี่มาหลบก่อน <laughs> ไปเลยเดี๋ยวเราฉีกวิ่งยึดดีกว่านะครับผม โหมันดอททมินไปนู่นเลยว่ะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ อะไรล่ะโอโรบิ ผมยึดนู่นดีกว่าวะ มาดิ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 โอโรบิมาดิ อะไรโอโรบิ อะไรช็อตไปดิช็อตไปดิ ช็อตไปนั่นไง เรียบร้อยครับผม ยึดเร็วๆเลยยึดไวๆเลย BIGMOM ยึดไวมากครับ BIGMOM ยึดไวเลยนะครับจังหวะนี้ยึดไวที่สุดในเกมครับไม่ต้องกลัวใครครับจังหวะนี้4ธงไปฮะโรเจอร์มา โดนครับ5ธงครับจังหวะนี้ครับ5ธงครับ ดีมากสกายสวย อ๋อติดเบิร์ดอ๋อ ช่วยด้วยช่วยด้วยอ๋อ ไม่ไหวว่าสกายผมสู้ไม่ได้ครับผมสกายแบกผมหน่อยแบกผมทีสกาย แบกกับผมทีครับ เอาดิเอาดิผมมีอาคาผมมีอาคาเอาดิ ผมมีอาคาว่าเอาดิเอ้ยนะ เอา ทำไมผมโดนทะลุโล่มา โอ้โหแพ้ปะเนี่ยแพ้ปะเนี่ยนี่แหละ เฮือกระเด็นเฮือ อย่านะอย่านะอย่านะ แตกไป รีวิวอะไรครับเนี่ย อะไรล่ะนี่แน่9 8ลบลบลบ9มาเอ้ยเฮือตรงนี้เสียปะเนี่ย3 2 1ชนะไปนะครับผมโอ้โห BIGMOM ผมเล่นประมาณนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันแบกยากนะครับผม MVP เป็นของ เป็นนี่ครับกดไลค์สกายครับ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ EX ตัวเก่าอย่าง BIGMOM ตัวเก่าตัวเก่านะครับผมตัวนี้เล่นต้องอาศัยว่าดอทเก่งๆนิดนึงครับแต่ดอทเก่งก็ไม่รอดนะเอาจริงมันเล่นยากนะครับผมก็สำหรับใครมีตัวนี้ก็เอาไปทำซับก็ได้ครับผมเพราะว่าแท็กเขาน่าจะเยอะอยู่นะครับผมนะดูดิผมเล่นแป๊บเดียวนะครับอันดับขึ้นมาเลยนะครับผมสำหรับBIGMOM นี่แท็กมันเยอะนะครับผมแท็กมันเยอะผมเล่นไม่กี่ตายนะครับ ก็ติดอันดับซะแล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่มีตัวนี้อยากเล่นก็ rank SS ผมว่าเล่นไม่ได้แล้วอันนี้ส่วนตัวเลยนะเล่นไม่ได้แล้วไม่มีทางเล่นได้แล้วนะครับผมตัวมันบางเกินไปนะครับผมนะเทคนิคมันไม่ค่อยมีนะครับผมแล้วก็ช็อตมัน100%ดังนั้นพิจารณากันเองแล้วกันครับว่าตัวนี้เล่นได้หรือไม่ได้นะครับส่วนตัวผมตอบว่าเล่นไม่ได้นะครับผมโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับอยากให้ทำตัวไหนอีกนะครับผมถ้าตัวนั้นเลเวล100แล้วเดี๋ยวผมทำให้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
響き渡れ何を感じて誰に届けたくて不確かなままで。